สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ลุงยุทธพาเที่ยวสวน ก็มาแถวใกล้ๆบ้านนะครับไม่ได้ไปไกล แถวนี้แหละ จะพามาดูต้นทุเรียนต้นนี้นะครับตามที่สอบถาม ก่อนที่จะถ่ายทำคลิปเนี่ยนะครับก็ปลูกมาแล้ว 7-8 ปี แม่นบ่ 7-8 ปีบ่
ครับผม
7-8 ปีอันนี้มันลงเล่นครับบ่
ครับ 8 ปี นี่เป็นลงลิ้นลับแลครับ
โอ้ลงเล่นลับแล
ครับผม
มัน ติดดอกนี่ติดดอกมาตั้งแต่จักปีแล้วนะ
ติดดอกมาปีนี้ปีที่4แล้วครับ
ปีที่
ครับ
4แล้วติดลูกหมดแล้ว
ติด ปีแรกบ่ติดครับปีแรกเป็นตะดอก ปี2ก็เป็นตะดอก แล้วมาติดปีที่3กับปีนี้ก็วัดดวงเอาครับ ก็พอมีอยู่แต่ว่าสิล่วงบ่ล่วงก็ต้องรอวัดดวงเบิ่ง
ปีกายนี้ติดจากลูกอะ
ปีกายนี้ติดอยู่2ลูก
<laughs> ได้สองลูก
ครับครับได้2ลูกปีกายนี้
โอ้เป็นยังไงแล้วรสชาติลงลิ้นลงลับแหลเนี่ย ถ้าเทียบกับหมอนทองเอ้า
ถ้าเทียบกับหมอนทอง คนอื่นเขาบอกว่า เนื้อมันเยอะนะครับเม็ดมันน้อยแต่ต้นเนี่ย ผมก็ตอนไปซื้อเขาก็บอกว่ามันเป็นลงลิ้นลับแลไปซื้อมาทีนี้พอลูกมันสุกแล้วมาแกะเบิ่งแล้วเนื้อมันก็แข็งแน่นเรื่องรสชาติดี แต่ปัญหามันคือเม็ดมันใหญ่ครับ
โอ้ปรับมันทุเรียนปลาเลยเนาะ
ครับคล้ายๆมันคล้ายๆชะนีเม็ดมันอะ
โอ้
แต่ว่ารสชาติมันดีกว่า
โอ้รสชาติดีกว่าอยู่
ครับรสชาติหวานมันสีก็สวยแต่ติดแค่ว่าเม็ดมันใหญ่
แค่นั้น
ครับผมก็บ่เข้าใจว่ามัน เอ๊ะมันเป็นพันธุ์แท้บ่หรือว่ามันเป็น
<laughs> กลายพันธุ์
มันกลายพันธุ์เพราะว่าหลายคนเขาบอกว่าถ้าเป็นหลงลับแลลิ้นลับแลนี่มันสีเม็ดน้อยเนื้อเยอะเนาะ
แต่ไอเนื้อนี่คือกันใช่ป่ะ
ครับเนื้อคือกันเนื้อรสชาติโอเค
เนียนละเอียด
บ่
นุ่มละมุนลิ้น
เละ ครับ
อร่อย
ถ้าเป็น
เทียบกับหมอนทองนี่คนละอย่างกันเนี่ย
ถ้าเทียบกับหมอนทอง หมอนทองมันสิออกมันเยอะเนาะ
อ๋อ
บ่ค่อยหวาน แต่นี่มันได้ทั้งมันทั้งหวานหมดเลย ครับรสชาติมัน
โอ้ ครบเลยเนาะ
ครับ
ก่อนที่เอาทำดอกนี้ได้บำรุงรักษาอย่างใดก่อนหน้าหั้น
ของผมใส่ 16 เสมอเนาะครับ 16
จักมื้อใส่เทื่อหนึ่งอะ
ผมใส่เทื่อเดียว ไก่ใส่ก่อนที่สิเฮ็ดดอก ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ครับ แต่ปัญหามันคือต้นเนี้ย มันอยู่ใกล้น้ำไปครับเนี่ย น้ำมันล้อมหมดเลย โอ้ มันคุมน้ำบ่ได้ครับ
คุมน้ำบ่ได้ น้ำมันเกินมาแท้
น้ำมัน พอหน้าฝนมาน้ำมันก็ท่วมแซ มันก็เหลืองก็โทรมหมด หน้าฝนมาบ่เป็นสภาพนี้นะครับ
โอ้ ถ้า โอ้ นี่โทรม นี่โทรมย้อนมัน น้ำมันเกินใช่ปะ
ครับ น้ำมันเกินเนี่ย มันแฉะ
ท่านผู้ชมทางด้านนี้ก็น้ำนะครับ
ครับ
จริงๆ ตรงเนี้ยเขาเลี้ยงหอย หอยเชอรี่ หอยขม หอยโข่ง มีครบหมดเลยนะครับ แล้วก็นั่นอีกลูกหนึ่งสระ
ครับ
ยังไม่มีเพียงเท่านี้ ก็ยังมีตรงนี้อีกลูกหนึ่ง สระเล็กๆ นะครับ ในเนื้อที่ก็ไม่มากไม่มาย แล้วก็ปลูกทุเรียนไว้ตรงคันคูเนี่ย ระหว่างสระสองสามลูก อันที่มันหล่น มันอย่างนี้ มันบ่ติดนี้ มันนี่เป็นไป เป็นนำอันนี้บ่ ที่ยอดอ่อนมันมาเนี่ย คิดว่า
ผมคิดว่าส่วนหนึ่งมันน่าจะมาจากต้นบ่สมบูรณ์ แล้วก็คุมน้ำบ่ได้ครับ
คุมน้ำบ่ได้
เพราะว่าน้ำเวลาผมสิสูบใส่ข้าวโพด ผมต้องสูบน้ำมาเต็มสระก่อน อ๋อ มันสิก็มาเสมอกับฮากนี่แหละ
โอ้
อันนี้
ฮากมันก็รับเต็มๆ เลยเนาะ
ครับ อันนี้คือผมสูบไปใส่ข้าวโพดแล้วมันก็แห้งลงไป แต่พอสูบเต็มแล้วผมก็สิสูบจากโซลาร์เซลล์มาเติมสระไว้ มันก็สิเต็มอยู่ ทีนี้มันบ่สามารถคุมน้ำได้อะครับ มันก็สิ น้ำมันก็สิทั่วอยู่เนี่ย
แล้วยอดใบอ่อนนี่จัดการยังไงแล้วอย่างนะ
ใบอ่อนนี่ฉีดยาบล็อกไว้ตั้งแต่เริ่มเป็นดอกอะครับ
โอ้ บล็อกแล้วแท้บ่นะ
ครับ ผมบล็อกยาไปสองรอบแล้วครับ
โอ้ สองรอบ
ว่าง่ายๆ มันบ่สมบูรณ์ครับต้นเนี่ย
บ่สมบูรณ์
มันบ่เขียว ที่จริงใบมันต้องเขียวเข้มกว่านี้นะครับ อันนี้ใบดูสภาพใบมัน
หรือว่าอันหลงหลิ้นหลงลับแลนี่ใบมันนี่เป็นลักษณะเป็นเอกลักษณ์ของมันอย่างนี้บ่
<laughs> เอ๊ะ ที่ไปดูสวนเขาก็บ่เป็นแบบนี้นะครับ
อีเขียว
ครับ
โอ้ สวนหนากว่านี้ติ
ครับ ใบมันก็สิปกติ เขียวงามปกติ แต่ของผมนี่คือยอดมันหุ้นหมดแล้ว ช่วงหน้าฝนเนี่ย ยอดมันหุ้น ยอดมันตายเยอะ
โอ้ ได้จัก 10 ลูกเด้อเนาะ คือได้อยู่ว่าปีกายสองลูกอยู่
มันก็เยอะนะครับ แต่มันหล่นเบิด
มันหล่นนะ มันเป็นปัญหาเรื่องหล่นนี่นะเนาะ
ครับ
อันนี้นะ เป็นตา
อยู่ติดต้นนี่ส่วนมากเขาสิบ่ไว้อะครับ
บ่ไว้ติ
ครับ ที่อยู่ติดต้นเขาสิไว้กิ่งห่างจากต้นมาคืบหนึ่ง
ห่างจากต้นคืบหนึ่งเนาะ
แล้วก็อันนี้เนี่ยที่เหลืออยู่สามลูกเนี่ย ถ้าได้ก็สิได้เนี่ย
เออ อย่างกิ่งนี้เนาะ กิ่งนี้ครับ
อย่างกิ่งนี้ก็ มันก็ปลายเกินไปเนาะ ที่จริงถ้ามันอยู่ช่วงเนี้มันจะดี
แต่ก็บ่เป็นหยัง พวกหลงหลิ้นหลงลับแลนี่ ลูกมันน้อย ลูกมันบ่ใหญ่น้ำหนักก็บ่พอได้อะ
มันก็3 โลครึ่งอยู่นั่นแหละครับ
ได้3 โลครึ่งติ
ครับสองลูกอะลูกหนึ่ง3 โลครึ่งลูกหนึ่ง3 โลครับ
โอ้
มันก็ลูกมันก็ใหญ่ถือว่าใหญ่ส่ำชะนีแหละลูกมันนะ
สาเหตุหลักๆนี่คือต้นบ่สมบูรณ์ใช่บ่
ต้นบ่สมบูรณ์แล้วก็คุมน้ำบ่ได้ครับ
เรื่องขุมน้ำที่บ่สมบูรณ์ก็ย้อนว่าสาเหตุก็คือขุมน้ำบ่ได้
น้ำหน้าฝนคือน้ำท่วมน้ำ
ท่วมเลยติ
น้ำเสมอนี้เลยครับ
โอ้โห
ต้องระบายออกข้างหน้าเพราะคันคูมันเสมอพุ่นเดียว ก็ต้องขุดคันคูระบายครับ
แล้วเราก็บ่ได้ยกโคกให้มันเด่นนะตอนปลูกทีแรกนะก็ว่ามีโคกน้อยๆนะ แต่มันก็บ่ไหวเนาะมันก็น่าฝนอะเนาะ
มันน้ำทั้งสองข้างมันล้อเบิดอะครับ เสนั้นส่วนไม้เป็นหมอนทองกับหมูสังคิงครับ
โอ้หมูสังคิงก็มี
ครับ
นี่เขาก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ในการผลิตกระแสไฟเพื่อที่จะดึงน้ำจากสระจากบ่อ อันนี้จากปีแล้วต้นนะ
อันนี้เกือบ3 ปีแล้วครับนะอีกประมาณ 3 เดือนนี่แหละ
ม่อนติ
ครับนี่หมอนทองปลูกตอนเดือน 7ครับ
แสดงว่าดินนี่ดีจังนะ
ดินมันเป็นตรงนี้มันเป็นกอไผ่เก่าอะครับ
เออปุ้ยอะ
ครับ
เพราะว่าของลุงปลูกไว้หลังบ้านนะ3 ปีกว่าอย่างต้นน้อยๆเท่าแค่นี้นี่
อ๋อครับ
บ่สมบูรณ์ปานนี้ปีหน้าก็ทำลูกได้นะ
ก็คิดว่าครับ
ลองทำมึงเนาะ
ครับก็คิดว่าสิบำรุงดีๆ แล้วก็สิเฮ็ดลูกปีหน้าลองเบิ่ง
น่าลุ้นน่าลุ้นแล้วใบเขาสมบูรณ์ดีนะ
ครับเพราะว่าสมบูรณ์ทุกอย่าง อันนี้ฉีดยาอาทิตย์ละครั้งครับ ทุกวันอาทิตย์ คือกันส่วนไม้ก็คือกัน
อ๋อ ยามันยังไง
จะเป็นยาเพลี้ยกับยาหนอนครับ แล้วก็ยาบำรุงเป็นสลายเขียวครับ
สาลายเขียว
ครับสลายบำรุงใบ
อันต้นที่เป็นดอกนั้นอันนี้ก็แคลเซียมโบรอน
ครับ
ฮันก็ได้ใช้
ได้ใช้อยู่ครับ แต่บ่ได้ใช้ดุใช้ประมาณ2เทื่อ
อันที่ว่ากันเพลี้ยกันหนอนนี้กันไม่ใช่ซื้อไปอย่างบ่เจอแท้ถ้าบ่
ก็บ่เห็นนะครับ
บ่เห็น
ครับบ่มี
อันนี้คล้ายๆว่าหาป้องกันนะก่อน
ครับหนอนกับเพลี้ยนี่คือซีดอยู่ปกติแล้ว
โอ้
ทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
ลุงยาวซับเปิบก็คือกันนะแกแนะนำว่า เรื่องศัตรูพืชนี่ต้องกำจัดให้ได้ต้องป้องกันให้ได้
ครับถ้าซีดต่อเนื่องนี่มันก็คือซีมันก็คุมได้ต่อเนื่องอะเนาะ
บริเวณบ้านเขาสะอาดสะอ้านนะครับ ฝั่งหนึ่งก็แบ่งพื้นที่เนื้อที่ไว้เป็นสวน ลักษณะดินโอ้โหอันนี้จักปีแล้วก็
ปลูกตอนเดือน 7ครับ อันนี้เดือน 4 5 6 7อีก3 เดือนครบ2 ปีครับ
โอ้เนี่ยโอ้โห ใบมันต้องอย่างนี้ใช่ปะ
ครับ
ทุเรียนนะต้องใบแบบนี้
ผมสูง
180
175ครับ
เออ175 2 3 เมตรได้ละ
ครับ ประมาณ
โอ้โห เดี๋ยวถามก่อนอันนี้ตอนซื้อมาต้นละเท่าไหร่ต้นน้อยต้นใหญ่
อันนี้ซื้อต้นน้อยครับอันนี้ซื้อมาต้นละ90
ต้นน้อย
บาทครับ90 บาทแค่ซีรุ่นนี้เนาะ ครับ รุ่นนี้
โอ้แล้วบำรุงทางดินยังไงแล้วนะคืองามได้เหรอ
ซื้อ อันนี้เอา ขี้งัวหมัก ขี้งัวกับใบไม้หมักไว้เดือนครึ่งแล้วก็รองก้นหลุมไว้ประมาณ2 อาทิตย์นะครับ
เขาใช้ขี้งัวหมักกับใบไม้นะครับประมาณสักเดือนครึ่ง แล้วก็มาใส่
ครับ ทุกต้นครับ
แต่จริง ฮะ
เฮ็ดคือกันทุกต้น
ทุกต้นเลยใช่ปะ
ครับ แต่ทีเนี้ย มันที่พุงบ่พุงก็อยู่ที่ต้นทุเรียนนะเนาะทีเนี้ย
ต้นพันธุ์
ครับต้นพันธุ์อะไรทีเนี้ย
บางต้นก็น้อยๆเนี่ยมาแซมหรือ
บอนแซมครับรุ่นเดียวกันเนี่ย ปลูกพร้อมกันเนี่ยครับเนี่ย ก็บอกเข้าใจว่าเป็นเนี่ยรุ่นเดียวกันเนี่ยนี่ก็แมน อันนี้ก็แมนครับรุ่นเดียวกันเนี่ย อีก3 เดือนครบ2 ปีเนี่ยกระเบื้องเนี่ย
<laughs>
ครับเนี่ยนี่ก็คือกันรุ่นเดียวกันนะครับตัวนั้นเนี่ย
เอออันเป็นไปได้อยู่ที่ต้นพันธุ์นะเนาะ
เพิ่งเสียนี้เอง ครับ เพราะว่าแต่ก่อนน่ะมันจะเหลืองใบล้นเหลืองใบล้นคล้ายๆเป็นเชื้อราหรือเป็นบ่สมบูรณ์ได้นะพอ ซีดยาซีดอะไรบำรุงดีๆมันเริ่มฟื้น
อันตัวยาที่มาฆ่าเพลี้ยฆ่านอนนะท่านยาไม่ยังล่ะ
ก็ยาทั่วไปครับยาเพี้ย
ทั่วไปตามตลาด
ครับ ยาเพี้ยยานอน
ยาบำรุงไม่ยังไงเนาะตามตลาดทั่วๆไป
แต่ยาบำรุงผมใช้ไอ้พวกสลายเขียวครับเนี่ย
สลายเขียว
ครับเนี่ยจะซีด
สั่งซื้อเอ่ย
บ่ร้านบางโปงอ่ะไปซื้อบางโปงร้าน
โอ้นี่มีที่
ครับร้านใส่ผม
อันนี้ใบเอ๊ะลักษณะแบบ
อันนี้คือ
เดิมที
ตอนแรกเป็นซันเบิร์นครับเนี่ย
โอ้สันเบิร์น
ตอนแรกมันมีกล้วยบังอยู่นี่แล้วผมเอากล้วยออกแล้วแดดมันส่องมันเลยรับบ่ทัน
โอ้ปกตินี่ต้นกล้วยนี่ตอนนี้พอดีทึกใช่ป่ะอยู่ตอนบ่ายใช่ป่ะแต่มาบังตอนเช้ามาบังของต้นนี้
ครับ ครับ ครับก็เลยเอาออก พอออกปั๊บก็เลย
เริ่มดีขึ้น
อันนี้เริ่มฟื้นละเริ่มรับได้ละ ตอนแรกสิเป็นแบบนี้ไปเลย ซันเบิร์น
ซันเบิร์นนี่ เคยังใดก็ แก้ให้มันหายมาได้เขาว่าต้องให้มันร่นเอง ร่นแล้วก็แตกใบไม้
ครับแล้วก็เพิ่มน้ำจากหน่อย
เพิ่มน้ำ
เพิ่มน้ำขึ้น แรงก็เป็นงี้ไปเลยเขียวอย่างนี้ไปเลย
นั่นอย่างเงี้ยดีจังเลยนะ รวมทั้งหมดทั้งเก่าทั้งมานี้จากต้นนะ
อันใหม่นี่34ต้นครับ
34
ครับแล้วก็อันเก่าอีกประมาณ รวมๆยุงหุ้นก็มีเนาะ
อ๋อ
ก็ประมาณ8-9ต้นนะครับ
ในเนื้อที่ประมาณ
อันนี้ก็ประมาณไร่หนึ่ง
เส้นทางของทุเรียนนี้ในความคิดของตัวเองว่าซะใด
ของเกษตรเนาะครับเนาะ ของเกษตรนี่มัน เกษตรเรากำหนดราคาบ่ได้อะ คือ มันทุกอย่างเนาะครับ ถ้ามันเยอะมันก็ต้องถูก ถ้ามันมีน้อยความต้องการเยอะมันก็แพง แต่ทุเรียนนี่ถ้าเฮ็ดกันได้ทุกบ้านทุกบ้านปลูกได้คือมะม่วงนี่ผมว่าเหลือโล20 บาทคือมะม่วงแน่นอน แต่ปัญหามันคือเฮ็ดบ่ได้เฮีย
เออ
ครับ แต่ถ้าเฮ็ดได้คือ แล้วทุกมื้อเนี่ยไอ้เทคโนโลยีมันทันสมัยเนาะครับอย่างประเทศจีนอย่างประเทศอื่นน่ะเขาที่ปรับปรุงต้นพันธุ์มันแข็งแรงมาเรื่อยแข็งแรงมาเรื่อยทนแดดทนแล้งได้ทีเนี่ย ผมว่ามันต้องเหลือเท่าราคาเท่ามะม่วงแน่นอน ประมาณจาก10-20 ปีครับอย่าคิดว่าราคามันสิลอยขึ้นลอยขึ้น มันบ่มีหรอกครับของเกษตรที่มันจะยั่งยืนน่ะ ผมก็ว่าผมเกิดมาจน 40ที่50 ปี แล้วผมยังบ่เห็นเลยที่ว่าอะไรที่มันราคามันยืนพื้นได้ตลอด ราคาดีมาตั้งแต่ต้นจนบ่มีอย่างลงนะผมยังบ่เห็นเลย
ถ้า
มันจะขึ้นมีลงตลอด
สมมุตินะ สมมุติว่าลงมาถึง20 บาทต่อ1 กิโลเนี่ยยังหมอนทองเนี่ยลูกหนึ่งก็ตี3 โลเนาะ
ครับ
เฉลี่ยนะ
ครับ
อันนี้5 โล6 โลก็แล้วแต่เอาแค่3 โลต้นหนึ่ง
60 บาทลูก
ต้นหนึ่งนี้เอาจากมีจาก30 ลูก
มันก็ยัง
30 ลูกก็3 โล3 3 9 90เอาตี100 โลเอา
ตี100 โล
เออ
3,000
เออโลละ20 บาทนะ
2,000ต้นละ2,000ถ้าบ่เน้นยาเน้นเคมีเยอะ ถ้ามันใหญ่แล้วเน้นชีวภาพแดบ่ต้องใช้เคมีเยอะ เพราะว่าทุเรียนมันใหญ่แล้วต้นไม้มันใหญ่แล้วมันก็อยู่ของมันได้เนาะครับ
แม่น
เราก็บ่ต้องไปทุ่มเคมีทุ่มอะไรที่มันสิ้นเปลืองเยอะ อะไรที่มันพออย่างน้ำส้มขวัญไม้อย่างปุ๋ยคอกนั่นเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปลดต้นทุนลง
มีบางช่วงบ่ที่ท้อการทำทุเรียนนะเน้นทุเรียนนี่แหละ
เอ๊ะสำหรับผมนะครับผมว่ามันท้าทายดีเนาะมันบ่คือปลูกมะม่วงปลูกมะขามนะครับปลูกทิ่มจังไดก็ได้โดนๆมาเบิ่งไงแต่ทุเรียนนี่มันต้องเบิ่งทุกมื้อ น้ำยาปุ๋ยมันต้องเบิ่งเบิ่งดีแท้ๆครับ
โอ้
ถ้าหยุดไปมื้อสองมื้อมาเบิ่งอาการมันเปลี่ยนละสภาพมันเปลี่ยนไปละ
ป่านเรียกลูกอ่อนเลยแต่
ครับ มันต้องเบิ่งเบิ่งทุกมื้อใส่ใจแท้ๆครับ ทุเรียนเนี่ยมันเป็นต้นไม้ที่ว่าต้องวัดกันเนาะวัดกันว่าผู้ใดความใส่ใจความละเอียดความทุกอย่างเลยครับปลูกทุเรียนนะ
บางส่วนครับว่าการเอาฟางแห้งมาคลุมนี้ มันมีโทษมีคุณอย่างใดแต่ในความรู้สึกตัวเองอะ
ผมก็ได้ยินเขาเว้าคือกันครับ
ว่า
เขาก็ว่าแบบนี้แหละบอกว่าเอาฟางมาคลุมแล้วมักเป็นเชื้อราฮากมันเป็นเชื้อราผมก็เลยทดลองเบื้องต้นเนี่ย อันนี้เป็นเลยทดลองเอามาลองคลุมบ้างครับ ก็คลุมไปตั้งแต่ ตั้งแต่หน้าฝนนะครับนะตั้งแต่ฝนเริ่มหมดครับ ประมาณเดือนพฤศจิกาอันนี้เดือนเมษาแล้ว ก็5-6 เดือนแล้วเนาะ
มันก็บ่ต่างครับบ่
ครับมันก็ดีครับก็บ่เห็นว่ามันสิเป็นไรนะก็ยังบ่มีอาการเป็นอย่างนี้ครับก็ดีเขี้ยว คุมดินดินก็ซุ่มดี
คือสรุปแล้วว่าการเอาฟางแห้งมาคุมเนี่ย ข้อดีคือคุมวัชพืชได้คุมหน้าดินให้
ครับ
บ่แห้ง
ครับ
ให้ชื้นชุ่มชื้นอยู่ตลอด
ครับ
แต่ว่าข้อเสียนี้ก็คือว่าอาจจะเป็นบ่อเกิดของเชื้อรา แม่นบ่
ครับก็เข้าใจกันว่างั้นเนาะครับเนาะ
เข้าใจอย่างนั้น
เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นบ่อเกิดของเชื้อราพวกเชื้อรา แต่ถ้าบอนใดที่มันสูงๆเป็นโคกขี้หินแห้งๆนี่ผมก็ว่าน่าจะคุมนะดีกว่าปล่อยมันแห้ง
นั่นที่คุมดีเนาะ
ครับ
อันนี้สาเหตุเป็นยังไงนะ
อันนี้ทึกเลื่อย
โอ้เลื่อยมือ <laughs>
เลื่อยตัดหญ้าครับ เครื่องตัดหญ้าบาดมัน
เนี่ยต้นก็สมบูรณ์นะครับทั้งกิ่งทั้งก้านใบ นะครับ ก็แล้วแต่ความ คิดของแต่ละคนนะครับในการที่เอาฟางแห้งมาคลุมหน้าดิน ให้กับโคน ต้นทุเรียนนะครับมีผลดีผลเสียยังไงก็ลอง คอมเมนต์บอกแนะนำกันนะครับเป็นวิทยาทานนะครับ ครับตอนนี้ก็ช่วงท้ายของคลิปนะครับก็คงจะ เพลิดเพลินบ้างได้ความรู้บ้างเล็กน้อยนะครับอาจจะไม่มากเพราะว่านี่ก็เป็นมือใหม่นะครับคุณต้อมนะครับซึ่งเป็น
ครับ
มือใหม่ ในเรื่องของทำทุเรียนก็ศึกษาจากตรงนู้นตรงนี้มาประกอบ กับใจรักด้วยนะครับใจรักแล้วก็อยู่กับบ้านอย่างเงี้ยมันเป็นบ้านสวนก็ สุขสบายดีนะครับ ใครคิดที่จะลองทำสวนอย่างคุณต้อมดูก็ลอง ดูสำรวจดูนะครับว่าเรามีพื้นที่พอที่จะทำได้ไหมนะครับ โอเคคลิปนี้จบแล้วนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดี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 ครับ
ครับ